สวัสดีครับ พบกับแมทชิงแวนการ์ดวีไฟประจำร้านตัวพี่พงษ์วันเสาร์ที่ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะ26นะ
27
<laughs> เฮ้ย26ถูกแล้วนี่อย่ามาทำให้คมข่อย26กรกฎาคมต้องมือหน่อยแล้ว อย่าเพิ่งง่วงดิพวกคุณเอ้ย
โอ้โหหลับตัวเองอยู่เดียว
<laughs>
คนหนึ่งสั่งงงก
เมื่อกี้
โอ้บอกหลับโอ้
<laughs> เมื่อกี้
ตาลอ
เอา
สวัสดีครับ
เอ้า ใครง่วงเราไม่ง่วงเออ
ครับมาเดียวครับ
มาเดียว
มากับเสื้อตัวโดมครับ
เล่นอะไรวันนี้
เล่น นารุครับ
เล่นตัว
อย่าเล่น
เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่
เล่นตัวเลยเหรอ
ตัว มาดูกับคนที่เขาจ้องเจอผ่านพบกันวันนี้อุ้มพรี
เล่นแมวคาบปลาครับ
ฮะเดี๋ยวตัวอะไรนะ
แมวคาบปลา
อ้าวมันไม่ใช่ไม้จิ้มฟันเหรอ
มันเหลือแต่ก้างแล้วตอนนี้อ้าวเหลือแต่ก้างเอาแมวฆ่าปลาโอ้โห
เดี๋ยวมันจะฆ่ามังกรเนี่ย
นุ้ย
เฮ้ย แมวเงาจะ
จะโดน
สับกองนะสับกองกันดูเราสับกองกันดู
พิฆาตมังกร เอา มาดูกัน
จะโดนแมวฆ่าไหมจะโดนแมวฆ่าไหม
แล้วก่อน จังหวะนี้ครับเราขายของนะครับตอนนี้เปิด pre-order กันไปยาวๆยันเดือน11แล้วนะครับ เอาเดือนหน้าก่อนครับเดือน8มีอะไรบ้างเดือน8มี DBT 06มี
อ๋อ
คาบุโตะ
อุ้ยคาบุโตะ
ขาบูโตคาซึโขคาเมนไรเดอร์
ต่ออ้อแล้วก่อนเดือนหน้ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับก็คือใครที่ซื้อที่
อากิโตะ
Shopee นะครับ โค้ดส่งฟรีกับโค้ดลดราคาสามารถใช้รวมกันในบิลเดียวกันได้แล้ว
พูดได้เลยเหรอ
อุ้ย
ว่าใคร
ตั้งแต่วันที่4สิงหาคมเป็นต้นไป
พูดใครเหรอ
อย่างนี้เลย
นะ
เก็บโค้ดมาเยอะเลย
ต่อไปนะครับเดือน 9เดือน9ก็จะเป็น
<laughs> จริงไหมเนี่ย
เดือน9
CP 07
เดี๋ยวถอยเตารอเสร็จ
แล้วก็
ถอยเลยป่ะ
เขาชื่ออะไรครับ
ครับต่อได้เลย CP 07ถัดไปเดือน10เดือน10 เป็น
เริ่มก่อนยังไงล่ะ
Marider Build เดือน11เป็น D LBT 03 สีชมพูหวานเจี๊ยบ
อะไรครับเนี่ย
แต่ราคาไม่หวานเจี๊ยบ <laughs> เก็บตังค์กันได้ครับมีเวลาเก็บตังค์
ฮ่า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 ผู้เล่นที่แท้จริงแล้วก็ เก็บ5ครับ
<laughs> เก็บสามเลย
<laughs>
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เล่นใหม่เดี๋ยวแม่เล่นตามใหม่เลยวะ
นี
สงสั่ยแมวจะกลายเป็นโดน
พี่เริ่มก่อนนะดิ
ย่าง
เหนื่อยวะชีวิตกูไม่อยากเล่นแล้ว
นี่เขาช็อต
ไม่อยากเล่นแล้ว
จริงไหมเนี่ย
กู
เราจะขนาดนั้นเลยพี่มือผมก็ไม่ใช่ว่าจะดีหรอก
ไม่อยากเล่นแล้ว ใจกูไปแล้ว
ใช้สูตรพี่บอลใช้สูตรพี่บอล
ไม่ใช่ว่าเตนนะเกรด1เกรด2นะ
ผมเริ่มก่อนนะครับ
เอาเลยครับพี่
สโกเกตกันไม่เอานะ
เริ่มจัว เจเซครับ
เอาแล้วเปิดหัวมาโหตาหัววัน
อ้า ว
ขอร้องใบนั้นใบนั้น ไม่อยากเล่นเลย
เอ้ยนกกระฮูกกลายเป็นนกกระฮูก
เอาออกไป เอาออกไป เก็บกันไว้กันผมดีกว่าเอาพวกนี้ออกไป
โอ้ไม่มีการบุกงั้น
โอ้ยพี่อุ้มนี่แบบเขาต้องไปลุ้นอีกดอกเลยเนี่ย
ผมอยากรู้ว่าอันนี้ถ้ามีนี้ต้องโดนเจซิตนะครับ
อยู่ไป อะไร
หมายถึงว่าสมุดเอาสมุดมันไลฟ์ไม่ได้
มันไล่ไม่ได้ มันไล่ไม่ได้
โอเค
มันเป็นออเดอร์
อุ้ย
อุ้ย
เอานกกระจิบออกสองตัว
จวนหนึ่ง ผ่านเถอะละ
โอ้ย
เทิร์นจุง ไลท์จุง
โอ้ยเราไป
พิกชิวครับผมเปิดเจ็ด
จิ้งเหลนมาแล้วจิ้งเหลนไฟช็อตมาแล้วเอายังไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยังเป็น
หกมาหน่อยเจ็ด อ่ะนี่ก็ได้
โอ้โห ฟูบอนโต้
โอ้ย
พันมาแต่ตัวนี้เลยตัวนี้อีกตัวหนึ่งมันยังไม่มา
ไม่มาแต่ตอนนี้ เชื่อใครไม่ได้นะครับสงครามวันนี้
เปิดห้าครับ
ศึกครั้งนี้เราเชื่อใครไม่ได้ครับ เราบอกแล้วถ้าเกิดจั่วดี
โอ้ยเจอที่ว่าเขาไม่ได้
ลุ้ม
จั่วดีทำหน้าเซ็ง
ลุ้นอะไรไม่รู้ละ
ลุ้มลุ้มลุ้ม
แต่ถ้าเกิดจั่วเซ็ง ก็น่าจะเซ็งกว่า
จริงไหม8,000
โอ
โอ้ยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
้ยโอ้
ดอแวนจัว
โอ้ยหลุด
โอ้
ผ่านคร
แมวเล่นไม่เป็
ย
ับ
นพวกแบบนี้เล่นไม่เป็นนะ หลุดแมวเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหมครับ
ครับเล่นไม่ได้เลยซ้ำ
โอ้ย
จัวลุ้นละ
ไหน
ชีวิตดู
ไม่ลุ้นมาลงมาลุ้น
ลุ้นดิไม่มีอะไรเลย
พี่ขึ้นสามก่อนผมนะ
สบายครับจัว
จอ
โจคีบไป
จะเอตัวเอง
ชอบดูแล้วเวลาพี่อุ้มเขาดึงหลุด
โอ้ยมันโอ้โห
<laughs>
โคตรเหนื่อยเลยชีวิตแม่ง
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่เหนื่อยลุง
แหวนเลย
เข้าเลย
เช็ค
ฟอนต์มาทำไม
โอ้ย
โอ้ย
วะเนี่ย
แมงวัน
คีออแวน
เดี๋ยวด่าดิเดี๋ยวด่าดิ
เทิร์นจัว
ไม่เขาพูดว่าทำไมวะเนี่ย
อ๋อ
ไลท์ครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
9,000 9,000
ใจเย็นๆเอาพันล่ะ
ครับผม
อันนี้ตีเขาอ่ะไม่เข้าอ่ะ
พี่ไปผ่านครับรอรับทิก
เมื่อกี้ผมข้ามไปอนาคตมาเมื่อกี้ผมเห็นท็อปกองเดียว
เฮ้ย
เป็นไรครับ
เป็นไร
ไม่บอกเดี๋ยวเราพึ่งกันก่อนแล้วเดี๋ยวบอกให้
อ่า
โอเคกันนะคิ
อ่า เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
หลอนแล้วเหรอ
ผ่านครับผ่านผ่าน
สงสัยข้ามไม่ผิด multiverse
นั่นก็ว่าแล้ว
ผ่านละ ผ่านละ
ว่าแล้วต้องพูดอย่างนี้
<laughs> ผ่านแล้ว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 
ก็ว่าทำไมพี่อุ้มเวอร์ชันนั้นผอมจัง
เจ็ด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 
เอ้ย
ฟรีไลท์ตัวนั้นดีมากนะ
สูตรนี้นี่แหละ สูตรที่คุณแมวทำกันครับ
โอ้ย
แหมมันรักจริงๆนะมันรักพี่
โอ้โห
เอาออกไป
อุ้มจริงๆ
ไม่เอาเลย
เอาออกไปเอาออกไปเลย
ไม่เอาเลยเลย
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอา
เอาสมุดออกไปนี่คือเลิกเล่นได้แล้วนะ
<laughs>
ถ้าสมุดออกไป
เฮ้ยเอาพี่อุ้มเขาทิ้งวาไฮลี่ลงไป
เอาสำหรับคนที่สงสัยนะว่าถ้ามีออเดอร์ เกียร์3ไปเมื่อกี้เนี่ย GSC ได้ป่ะ GSC ได้นะครับมันไม่ใช่การ์ด
ครับ
unit
มันไรไม่ได้
ใช่
อุ้ย
มั่วปะเนี่ยเราเนี่ย
นกกระจอก
ไม่ใช่แค่ดี normal จะจั่วเกสาบเลย
มันอะไรไม่ได้ไงมันไม่ใช่ยูนิตมันอะไรไม่ได้ถูกไหม
<laughs>
อัน
ไม่มั่วเนาะ
นี้เขาบอกก่อนว่าอะไรไม่ได้ไง เลยตามขึ้นมา
ไม่ใช่อะไรไม่ได้แต่ต้องดูประเภทการ์ดมันเป็นออเดอร์
โอ้ย เหนื่อยฮะเหนื่อยแต่
เฮ้ย
เข้าเลยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมี
โอ้
skill ทิ้งก่อนมีสองใบ
ย มีออเดอร์2ใบแล้ว
นี่ เฮ้ย
ทิ้งไปเลย
ถึงสมุดครับ
จั่วหนึ่ง
จั่วหนึ่งผม
มาเลยมาเลยมาเลย
5,000
มาเลยมาเลย
เช็คเกอร์โอ้
ฟอนต์โอ้โห
อุ้ย
ย
ออกมาทำไมกันเยอะแยะนะ
71ครับ
ตีสกิลทิ้งมือหนึ่ง
โอบารอน
How much how much
จั่วหนึ่ง
ปกติไม่ค่อยได้ใช้นะครับ
เท่าไหร่ครับ
เป็น22 22แล้วก็บวกอีก4,000เอ้ยไม่ใช่มันเท่าไหร่วะ9กับ8 17 17บวก3 20 24 24แล้วก็ได้ฟอนต์34
39
แค่วัดแบบนะ
ยูเซฟแดมด้วย
ไอ้ถูกไหมถูก
เพเซฟแดม
เทิร์นจูผม
เฮ้ยไปไหนแป๊บนึงสิ
อ้าวขอโทษครับ
นี่ตัวนี้ยังลันก่อนแป๊บนึงจำร่มจำร่ม
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
จำร่มจำร่ม ขอลันก่อนขอลันก่อน
ผมขอโทษครับ
เพชรตามมาแล้ว
เฮ้ยตามไหม เจียไม่กินโดสื่อเกโอ
เฮ้ยเอ้าเอ
ฉันไม่เหลือแล้ว ผ่านแล้ว
โอเคอะโจอยู่ดี ไล่เลย
ฟูบันเตอร์
Excel จัว
เหนื่อยความไม่อยากเล่นละ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ก็เลย ใช่ใช่ใช่ขนาดนั้นแหละ
คอครับ คอ
ชีวิต
บายครับเทคแวน ไปเลย12เท่านั้น2ได้
เมื่อกี้ผมข้ามไปอนาคตมาแล้ว
นะ
ผมไม่เห็นมาว่าหัวกองเดี๋ยวเป็นอะไร
มันเป็นอะไร เป็นไรครับ
ไม่บอกจนกว่าพี่อุ้มจะกัน
11,000 11,000ให้แวน
โอเคเป็นฟอนต์ใบหนึ่ง
อันนี้ไม่อยากมาใช่ไหม
ใช่
เอาหมื่น
ออกเยอะแล้วนะ
เป็นเท่าไหร่
อยู่
ก็
19แล้วก็ชิวอีก15,000
เป็น
3 4
34มีแล้ว
ฟอนต์ใบหนึ่ง เอ๊ะสงสัยไปผิด multiverse อีกแล้ว ลงล็อกเดิมเลย แต่ว่าจากวันเมื่อกี้พี่บอลผอมนิดหนึ่ง
อ้าว
อ๋อ
แล้วเป็นฝรั่งด้วย
<laughs>
มึงก็ยังจำไม่ได้
เป็นฝรั่งเหรอกินฝรั่ง
เป็นฝรั่งเป็นฝรั่ง
อ๋อ
12บายมือหนึ่ง
มีคนลืมฝรั่งไว้เสียดายไม่ได้กิน
หน้าโลกผมจวนหนึ่ง โดนบายทิ้งมือหนึ่ง
ชอบชอบแล้วมันไม่กินไม่เถอะ
จะตอนกินนั้น
โดนแล้ว
เฮ้ยคัมภีร์มหาเวท
ใช่ครับผมใส่ด้วย
ออกมาเป็น
Excel จวนหนึ่ง
Vanquisher Full Bonto นะครับ
ออกมาเป็นน่าจะท้องเสียฝรั่ง
เลื่อนลงแถวหน้าบวกหมื่น เป็น22แล้ว
โอ้
อันนี้ลบได้หนึ่ง
ให้ข้ามไปอนาคตได้ไหมเอาไหมเอาไหม
เอาอะไรกินเนี่ย
โอเค จะข้ามไปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา
ไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รับแล้ว
โอเค
งานติดเวนควิดจะโซจัว
จริงๆเมื่อกี้ผมดูผิด
อ่ะ
ไปนิดนึง
โอเคอ่า
จริงๆแล้วมันฟอนต์ตรง
ตี
ผมดู Vanquisher หน้าตามันเหมือนกันไงใครจะไปดูออก
24 เมื่อตีแวนติดเวนควิดโซบ้าหนึ่ง จัวหนึ่ง บายมือหนึ่ง ไปเลยโดนบายโดดบวกหมื่น
ออกมาครับชาทูล่า
โอ้
เป็นไงล่ะเด็กที่คุณรักอะเป็นไงล่ะ ชอบนักชาทูล่า
<laughs> ปล่อย ไม่เอาละ
เอาสิ
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
กี่ตัวเนี่ย
โอ้โห
ไปครับ22ได้เดียว
นี่
หู
ตรงนี้มันคือฟอนต์พี่อุ้มระวังนะ
เข้าเลยไม่สนละ
ฟอนต์นะพี่อุ้ม
เออช่างมึง
คีครับคี
เออ
โอ้ย
แวน
ได้จบพอดีไม่อยากเล่นละ
ผ่านนี่
เอ้ยโยนเกม
ทรมาน หิว
โอ้โห
โอ้โยนเกม โยนเกมไม่สู้เลย
โอ้โหไม่ได้แหละ
ดูดิมือยังสู้ได้แต่ไม่สู้
ไม่เอาอะไรเลย พีจีเต็มไปหมดไหมรอดนะทำไมเธอไม่รอดเธอจะไปเล่นอะไร
ก็ลอง GS ดูลอง
นี่นะ
ดูอ่ะลอง GS ดูอ่ะ
จะปล่อยอีกสองแดมนะปล่อย
เขาเดินจั่วเขาเดินจั่ว
นี่ข้าวเจือ
แดม เขาจะจัวจะ
เออ ไปหนึ่ง
จัวเปิดห้าเจซิ
เจียซิเจียซิ
ไม่เจอ
นี่ไง นี่ไงมูไลท์ฟลาเวอร์
โอ้
<laughs> ตอนแรกเขาทิ้งใบนี้ไปด้วย
ไม่ตอนแรกวาแครี่มันยังทิ้งเลย โอ้ยโอ้ย
มันไม่มีอะครับมันเล่นไม่ได้อะ
ทำไม เศร้าเรื่องนี้
อะไรพี่การเล่นเด็กเนี้ย
<laughs>
กินดีกันเดียวดีกันเดียวด้วย
ถ้าไม่มีอะไร อะไรเลยอะไรเลย
ครับ
ไกลครับดีกันเดียวด้วยนะครับโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ไหวแล้วว่ะไม่อยากเล่นแล้วว่ะ
โอ้ ย
ผมขอโทษครับ
ไม่อยากเล่นแล้ว
ร้องไห้งงแงโอ้ย
ไม่อยากเล่นแล้วว่าเจซี่ไม่มีแล้วว่ะ
เรียวเลยนะ
อ้าว
เอาทุกเกตเลยว่ะ
คอมเมนต์กันได้แต่อย่างสุภาพนะครับใครที่เป็นแฟนๆพี่อุ้มก็ ให้กำลังใจพี่อุ้ม
เจซี่2ทีเจซี่3ที โอ้โหเจซี่3ที
ยินดีด้วยเดียวบ๊ายบายนาย
เออบ๊ายบายครับ
การตก
ใครสนใจสินค้าก็เช่นเคยนะครับสามารถซื้อได้ทางช่องทาง
ครับ
การตกดำมีเยอะแยะต้องไปใบตัวใช้
ออนไลน์และหน้าร้านนะช่องทางออนไลน์ก็ดูที่ คำที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
การตกดำเยอะแยะ